นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ หลังจากที่เราทราบรูปแบบของวิดีโอที่ถูกดัดแปลงและส่งต่อเพื่อสร้างความเข้าใจผิดในโซเชียลกันไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะป้องกันตัวเราเองได้อย่างไร วันนี้ Fact Check Expert จะมาเผยเคล็ดลับและวิธีง่ายๆ ในการตรวจสอบด้วยตนเองเบื้องต้นได้ว่าวิดีโอที่ท่านได้รับจริงหรือปลอมกันแน่ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code นี้ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเรามาลองทดสอบกันก่อนดีกว่าครับว่าท่านผู้ชมจะสามารถตอบได้หรือไม่ว่าคลิปวิดีโอต่อไปนี้ คลิปไหนเป็นคลิปจริง อย่าลืมสแกนและตอบไปพร้อมๆกันนะครับ คลิปที่ 1 คลิปที่ 2 และคลิปที่ 3 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ วันนี้เรามี 5 เคล็ดลับง่ายๆ ในการจับผิดคลิปวิดีโอที่ถูกบิดเบือนที่เราพบกันในชีวิตประจำวันครับ ไปดูกันครับ 1. พิจารณาความเป็นไปได้ของเนื้อหา ข้อแรกเป็นการเริ่มต้นจากความรู้สึกของตัวเราเองก่อนเลยครับว่าคลิปที่ได้รับชมอยู่นั้นมีความเป็นไปได้มากแค่ไหน เช่น คลิปปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หรือเรื่องเหลือเชื่อ ซึ่งเมื่อท่านผู้ชมรู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นไปได้ยาก นี่อาจจะเป็นเหตุตั้งต้นให้เราตรวจสอบในรายละเอียดเนื้อหาต่อไปครับ 2. สังเกตเสียงในคลิปวิดีโอครับ เสียงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะช่วยในการพิจารณาว่าเป็นคลิปจริงหรือคลิปหลอกได้นะครับ เช่นเสียงที่เกิดในเหตุการณ์จริง ๆ เสียงพูด เสียงบุคคล เสียงดนตรีประกอบต่างๆ เหล่านี้ล้วนสามารถถูกดัดแปลงได้ทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น คลิปนี้ เป็นคลิปของนักการเมืองหญิงของสหรัฐอเมริกาครับคลิปถูกดัดแปลงให้ดูเหมือนกับว่าเธอกำลังถูกวางยาหรือมี
To give this president the opportunity to do something historic
ความผิดปกติ
for our country.
ซึ่งสิ่งที่ถูกดัดแปลงไปพร้อมๆ กับภาพก็คือเสียงครับ
To give this president
ในคลิปนั้นเธอดูเหมือนกับพูดยานคางพูดช้าๆ
the opportunity
ดูเหมือนกับคน เมาเลยครับ
to do something historic
และมีคนเอาไปโจมตีว่าเธอให้ สัมภาษณ์ทั้งๆที่กำลังเมาแต่ในความเป็นจริงแล้วคลิปนั้นถูกดัดแปลง
for our country.
มี การยืดให้คลิปเล่นช้าลง
Give this president the opportunity to do something, the opportunity to do something historic for our country.
3. สังเกตแสงในคลิปวิดีโอครับ เหตุการณ์ส่วนมากที่ถูกเผยแพร่นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดภายนอกอาคาร ดังนั้นแสงแดดและเงาสามารถเป็นตัวช่วยเราได้ โดยการสังเกตว่าในคลิปนั้นเงาของวัตถุต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติหรือไม่ เช่น คลิปนี้ถูกส่งต่อและบอกว่าเหยี่ยวบินมาเพื่อจะมาขโมยเด็กไป แต่เมื่อสังเกตจะพบว่าเงาของวัตถุในภาพต่างกัน ซึ่งแน่นอนว่ามีการดัดแปลงครับ และถ้าหากท่านผู้ชมเจอคลิปที่ไม่มีเงาของวัตถุอยู่เลยแบบนี้ แน่นอนว่าปลอมแท้ๆครับ 4. สังเกตโทนสีในคลิป คลิปเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งถ้าถูกบันทึกต่อเนื่อง ภาพมักจะมีโทนสี แสง ความสว่างรวมถึงความคมชัดในระดับเดียวกัน เมื่อท่านพบกับคลิปที่สี แสง มีความแตกต่างกันไปในคลิปเดียวกัน นั่นหมายความว่าคลิปวิดีโอนั้นอาจจะถูกตัดต่อมาก็ได้ครับ ซึ่งไม่ใช่คลิปยาวต่อเนื่อง เช่นคลิปนี้ จะเห็นว่าเมื่อตัดภาพไปมา โทนสีของภาพและความคมชัดมีความแตกต่างกัน 5. ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ได้รับ เมื่อเราได้รับคลิปวิดีโอมาแล้ว และสังเกตไม่พบว่ามีความผิดปกติอย่างไรหรือไม่ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ลองตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียก่อน การค้นหาอาจนำเราไปพบกับคลิปต้นฉบับ หรือข้อมูลที่มีผู้ตรวจสอบไว้แล้ว และทำให้เรารู้ว่าคลิปนั้นจริงหรือเท็จครับ อย่างไรก็ตามคลิปที่ถูกดัดแปลงตัดต่อนั้นก็อาจจะไม่ได้เข้าข่ายทั้ง 5 อย่างที่เราแนะนำในวันนี้เลยนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีความก้าวหน้าด้านคอมพิวเตอร์ รวมทั้งทักษะของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการผลิตคลิปวิดีโอนั้น ก็มีความเชี่ยวชาญและชำนาญมากยิ่งขึ้น จึงอาจจะสามารถสร้างคลิปเท็จที่ดูแนบเนียน และทำให้เราหลงเชื่อได้ง่ายเลยครับ นอกจากนั้นบางคลิปที่ไม่ได้ผ่านการตัดต่อใด ๆ เลย เป็นคลิปจริง แต่เมื่อประกอบรวมกับเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องกันหรือเป็นเนื้อหาเท็จแล้ว ก็อาจจะทำให้ข้อมูลโดยภาพรวมนั้นเป็นข้อมูลเท็จได้เช่นกันครับ และในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เคล็ดลับในการสังเกตคลิปวิดีโอทั้ง 5 ข้อแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงวิธีการเบื้องต้นเท่านั้นครับ ยังมีอีกหลายวิธีและหลายระดับที่ท่านสามารถจะนำไปปรับใช้ในการตรวจสอบคลิปวิดีโอรูปแบบต่างๆ ที่ได้รับบนโซเชียล สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ลองทำแบบทดสอบเมื่อต้นรายการ หรือว่าท่านอยากจะลองตอบอีกครั้ง ท่านสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อทำแบบทดสอบได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม